สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จ๋าให้ค่าส่งทุกคนแค่10บาทเท่านั้นสําหรับเซ็ตผิวขาวเซตนี้ไปเลยค่ะใครที่สั่งเซ็ตผิวขาววันนี้ค่าส่งสจะเหลือเพียงแค่10บาทเท่านั้นใครที่มีปัญหาผิวดําลักแร้ดาอยากเปลี่ยนผิวจากดําให้กลายเป็นคนขาวขึ้นผิวสวยใสทั้งตัวแบบจา๋าถ้าจะบอกว่าเมื่อก่อนจ๋าไม่ได้เป็นคนขาวแบบนี้เลยเป็นอีดําตับเป็ดเลยเนี่ยจะเชื่อไหมถ้าไม่เชื่อดูนี่ค่ะปิ๊งดำปะดำมาก จ๋าบอกเลยนะคะว่าทุกวันนี้จ๋าขาวขึ้นมาได้จากการใช้เซตผิวขาวของอีฟนี่แหละคะ่ะไม่ได้ไปฉีดผิวอะไรทั้งสิน้นถ้าไม่เชื่อใครที่มีหลักฐานว่าจ๋าไปฉีดผิวมานะคะเอามาเลยค่ะจ๋ายินดีให้คนละ1ล้านบาทไปเลยเอาจริงทุกวันนี้นะคะขาวขึ้นได้จากการบำรุงล้วนเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะคุณขาใครที่อยากขาวนะคะรีบสั่งเลยเซตผิวขาวเซตนี้สั่งวันนี้ค่าส่งเหลือเพียงแค่10บบาทเท่านั้นใครที่สนใจก็สั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายอีฟทั่วประเทศเลยค่ะ